ตอนนี้นะครับช่อง Hengjear Gaming ก็มีเพจแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆของช่องนะครับ ก็อย่าลืมมากดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม มาสวัสดีครับวันนี้ผม Hengjear Gaming นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Islands กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็ วันนี้เขาก็ตามชื่อคลิปนะครับ ก็ผมก็จะมาสอน ทำฟาร์ม Steel ingot หรือว่าเหล็กเทานะครับ แบบประหยัด ไอ เครื่อง อะไรนะเครื่องเผาเหล็กอัตโนมัตินะครับ แต่คนก็คงรู้นะครับว่าเครื่องเผาเหล็กอัตโนมัติเนี่ยมันทำยากแค่ไหนครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ อุปกรณ์ในการทำก็มีตามนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยไป มาโอเคก็ให้เราเลือกที่ว่างสักที่นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นฟาร์มเก่าผมนั่นแหละนะ โดยที่เราต้องทำให้พื้นเนี่ยที่เราจะวางเป็นพวกเครื่องนะครับพวกเครื่องเผาเหล็กอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับให้มันสูงกว่า ที่วางรางเลื่อนหรือว่าจะวางรางเลื่อนอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างชั้นนี้แล้วกันเนาะ ติดอะไรเนี่ยโอ้ หัวติดไม่น่าทำรูเลยโอเค แล้วก็ให้เราวางอย่างนี้ครับให้แบบว่า อย่างนี้ก็ได้ครับให้ รางเลื่อนเนี่ยมันต่ำกว่าบล็อก ข้างบนอันนี้ครับโอเค มา ก็ให้เราวางไปเลยนะครับ เท่าไหร่นะกี่บล็อกเนี่ย1 2 3 4 5 6เอ้ย วางเป็นแนวเดียวกันสิ7 8ผมใช้มุมมองของคนที่1แล้วกันเนาะ9 10 11 10 12 13 14 15 16 16บล็อกนะครับให้เราวางรางเลื่อนเนี่ยไป16บล็อก โอเค หลังจากวางรางเลื่อนไป16บล็อกแล้วครับก็เราให้เอา เครื่อง steel mill นะครับแล้วก็วางลงไปเลยให้มันหันหน้าไปทางที่เราวางรางเลื่อนไว้นะครับโอเค วางไปเลยนะครับ ผมแนะนำว่าเป็น3เครื่องนะครับ3เครื่องนี่เป็นอะไรที่ดีสุดแล้ว แล้วเราก็วางไปเลย โอเค วางไปอย่างนี้นะครับวันนี้เว้น2ช่องนะแล้วก็วางเพราะว่าถ้าไม่เว้นเนี่ยมันจะวางไม่ได้นะครับโอเค อย่างต่อไปนะครับเราก็ให้เอา ต่อรางเลื่อนออกมาหนึ่ง หนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้ ต่อรางเลื่อนตรงนี้มา1นะครับ แล้วก็ให้เราเอา ที่แยกทางครับแบบเอ้ย ที่แยก แบบนี้ครับผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันโอเค วางลงไปเลยนะครับ ให้ลูกศรมันหันหัวไปที่เครื่อง steel mill อันแรกนะครับโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วก็ให้เราวางอันนี้ไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สองบล็อกนะครับโอเค แล้วก็ต่อไปให้เราวางเป็น อันนี้เหมือนกันครับ แต่เป็น มันอยู่ไหนล่ะนี่ เอาเฮ้ยหาย อยู่ไหนล่ะเนี่ย อ๋อ นี่ไงกว่าจะเจอ ก็คือเป็น เป็นที่แบบ ที่ แยกของเหมือนกันนะครับ ที่จะเป็นลูกศรสีฟ้าเนาะ ชี้เข้ามาหากันเนี่ย ก็คือ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ลูกศรสีฟ้านี่มันชี้เข้ามาหากันนะครับ แล้วก็ อันนี้ต่อ เอ้ย ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนี้นี่ โทษครับ โทษครับ ผมสอดวางผิดไปหน่อย ให้เราวางนี่มาประมาณ2บล็อกนะครับ แค่นี้อีก อันนี้ก็วางอันนี้ไปก่อนเลยครับ ไอ้ สีเครื่องสีเขียวนี่เหมือนเดิม โอเค แล้วต่อไปเราก็วาง อันนี้นะครับ ที่มันเป็นลูกศรสีฟ้าเนี่ยวางไปเลย ให้ ด้านนี้นะครับ มันด้านที่ไม่ใช่ลูกศรชี้เข้าเนี่ย หันไปใน ทางอันนี้นะครับ หันไปที่เครื่อง steel mill อันที่2นะครับ โอเค แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้ ผมขอเป็นบล็อก stone brick แล้วกัน วางกันไปตรงนี้ครับ เพื่อความสวยงามนะ ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่หรอก โอเค แล้วก็วางไอ้สีเขียวนี้ไปเหมือนเดิมครับ ให้ลูกศรหันไปที่ เครื่อง steel mill อันแรกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็วางรางเลื่อนนะครับ ไป2บล็อกนั่นเอง จากนั้นเราก็ให้เรานะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอารางเลื่อนนะครับ ที่เลี้ยวขวามานะครับ แล้วก็วางต่อจากนี้ไปเลย จากนั้นก็นะครับ อันนี้มา เครื่องเผาเหล็กอัตโนมัติของเรานั่นเอง โอเค แล้วก็วางลงไปเลย แล้วก็ให้เราวางอันนี้เข้าไปนะครับ เป็นรางเลื่อนนะ เพิ่มไปอีกบล็อกหนึ่ง จากนั้นก็นะครับ เอา iron totem นะครับมา ก็นี่ก็แล้วแต่คนจะวางนะครับ ว่าจะวางยังไงส่วนผมจะวางแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็น iron totem ไว้2ฝั่ง แล้วก็ coal totem นะครับ มาวางอันนี้อันหนึ่งวันนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ไป มา แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ให้ ทางเลื่อนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็วางไปเลย 2 3 แล้วก็เชื่อมเข้าตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่สิ หันผิดทางวะหนึ่ง โอเค แล้วก็หันไปทางนี้นะครับ แล้วก็ มา ปึ๊บ ที่รางเลื่อนเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็วางลงไปเลย จากนั้น ต่อไปนะครับ ก็เป็น coal totem นั่นเองนะครับ ก็วางลงไปเลย ตรงนี้นะครับ 1 แล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับ มาต่อไปที่ขาดไม่ได้เลย สำหรับคนที่ไม่ได้ทำเป็นห้องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมเอาบล็อกอะไรมากันตรงนี้แล้วกันนะ อย่างน้อยก็สักบล็อกหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กันเนี่ย เวลาสุเครื่องเนี้ยมันเผาเหล็กเสร็จใช่ไหมพอมันหล่นมาตรงเนี้ยเนี่ย บางครั้งมันอาจจะแบบว่า ร่วงไปนะครับ เพราะว่ามาแล้วมันกระเด็นเลยไง เลยไปฝั่งนู้นแล้วมันจะไม่เข้ารางเลื่อนตรงนี้เอานะครับ ไม่เข้ารางเลื่อนตรงนี้เอานะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็มาต่อกันตรงนี้เลยนะ นี่ รางเลื่อนที่เราวางเอาไว้เนาะ ก็ให้เราเอา input output นะครับ มาแล้วก็วางลงไปเลย ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาเป็น กล่องธรรมดาอย่างนี้นะครับ ที่มันมีรางเลื่อนติดเนี่ย วางเข้าไปเลยตรงนี้ ก็จะให้กล่องเนี่ยมันคอยเก็บไอ้เหล็กที่มันไหลลงมานี่นะครับ โอเค สำหรับอย่างต่อไปครับ ถ้าถามผมว่าทำไมต้องใช้ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้ด้วยล่ะ ทำไมไม่ใช้ ไอ้ตัวนี้เลย มาดู เหตุผลที่ไม่ต้องที่ผมใช้ตัวนี้ก็เพราะว่า แป๊บหนึ่งนะ ผมลืมมันเนี่ยไว้นี่หว่า ขอไปเอาของกัน <laughs> ลืมก็ลืม ของนี่ไง โอเค โอเค ต่อไปเขาก็มาที่ เป็น ทุกคนนะครับต้องมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมขุดออกมาให้ดูเลยกันเนาะ กับเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้านะครับ หรือจะเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าอัตโนมัติก็ได้นะครับ ขอให้มันผลิตไฟฟ้าได้ก็พอ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องผลิตไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ก็เอาเป็น แผงโซลาร์เซลล์เนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย โอเค แล้วก็ทำการต่อระบบไปเลยนะครับ ต่อนี้เข้า ต่อระบบไฟฟ้าครับ เข้ากับตัวอันนี้ สำหรับใครที่ต้องการให้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีแบบเยอะๆก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ค้าไปตรงตัวลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยวางตามผมไปเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยเนาะ อาจจะงงหน่อยนะครับว่าสายมันเยอะ โอเค ถ้าถามอีกนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาแผงโซลาร์เซลล์กับไอ้เครื่องนี้ล่ะ ก็เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์นี้ครับ ก็ให้มัน ผลิตไฟฟ้าช่วงกลางวันไปนะครับ พอช่วงกลางคืนเราก็แค่ใช้เครื่องนี้แล้วก็ยัดถ่านเข้าไปประมาณนั้น เพราะว่าฟาร์มนี้เราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าตลอดเวลากันเลยนั่นเองนะครับผม ถ้าขาดไฟฟ้าไปแม้แต่ ไม่หรอกก็ขาดไฟถ้าขาดไฟฟ้าไปเนี่ย มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำงานไม่ทั่วถึงอะนะ โอเค แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเลย พอมาถึงฟาร์มเรานะครับ เราก็ หยิบตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ <laughs> ไม่ใช่นี้ เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ แล้วก็เป็นตัว time นะครับ โอเค ก็ให้เราจริงๆไม่จำเป็นต้องเอาสวิตช์ก็ได้นะครับ แต่ผมขอเอาวางสวิตช์ไปแล้วกันเนาะ แล้วเราก็เชื่อม ไฟฟ้านะครับ มาที่ สวิตช์นะครับ หรือว่าจะเชื่อมกับตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ แต่ผมขอ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเชื่อมจากสวิตช์เนาะ โอเค แล้วก็ เอามาเชื่อมกับ ตัว time นะ ตัว time นะครับ โอเค อย่าลืมเปิดสวิตช์ด้วยนะครับ แล้วก็ เชื่อมจาก อันนี้นะครับ เข้าที่ อันไหนสักที่นะครับ เอาผมขออันนี้แล้วกันเนาะ ใกล้ดี โอเค แล้วก็เชื่อมนี้เข้าไปกับตรงนี้นะครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค มาพอมาตรงนี้นะครับ มาผมขอปิดสวิตช์ก่อนเนาะ ให้ลูกศรมันหันไปทางเดียวกัน โอเค ก็เปิด เหตุผลที่ต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับ ก็คือ ให้เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้ลูกศรเนี่ยมันเปลี่ยนไปทั้ง ทางข้างหน้าครับ แล้วทางขวา เพื่อ เวลาเหล็กมันไหลมาเนี่ย ให้ลูกศรเนี่ยมัน พอลูกศรมันชี้ไปทางขวานะครับ มันก็จะให้ มันก็จะให้เหล็กเนี่ยไหลไปทางขวา ประมาณนั้นเลยครับ เพื่อทำให้มันกระจายเหล็กไปสู่เครื่องที่2และเครื่องที่3นั่นเองนะครับ พอมันกระจายตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ากับเครื่องนี้นะครับ เข้ากับอันนี้แล้วก็ไหลมา เดี๋ยวมาที่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันก็จะแยกอีกนะครับ ให้มันมาที่เครื่องที่3เนาะ ประมาณนั้นเลยครับ นี่คือเหตุผลที่ต้องใช้เป็นตัวที่ แยกของโดยใช้ไฟฟ้านะครับ โอเค ประมาณนั้น โอเค ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับฟาร์ม Steel ingot หรือว่าเหล็กเทาอัตโนมัติ โดยที่ ใช้ อะไรนะ ใช้ เครื่องเผาเหล็กอัตโนมัติ เพียงแค่1เครื่องนั่นเองนะครับผม ถ้า เฮ้ย หันไปทางนู้น หันมาทางนี้สิ เฮ้ย ไม่ <laughs> เอ้า ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะ โอเค ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ